เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ วันที่ สิบสอง ธันวาคมของทุกปีถือเป็นวันหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าสากล หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยคณะทูตานุทูตจาก สี่สิบห้า ประเทศ ได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานและเยี่ยมชม บริการสาธารณสุขเชิงรุกในชุมชน โดยกรุงเทพมหานคร เพื่อรณรงค์ให้นานาประเทศ เห็นความสำคัญของการสร้างหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ให้แก่ประชากรในประเทศ ทั้งนี้เป็นการจัดบริการหน่วยแพทย์และสาธารณสุขเคลื่อนที่ เช่นบริการคัดกรองมะเร็งสตรีเคลื่อนที่ รถคัดกรองจอประสาทตารถเอ็กซเรย์ปอดดิจิทัลเป็นต้น ช่วยเพิ่มการเข้าถึงการตรวจรักษาและคัดกรองให้กับประชาชน ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ลดความแออัดในโรงพยาบาล และเป็นการสร้างความเท่าเทียมด้านสุขภาพค่ะ
วันนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะเฉลิมฉลองของที่เรียกว่าวันหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าโลก ซึ่งเป็นวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ของทุกปี วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้เชิญคณะทูตานุทูตได้ลงมาดู ว่าคำว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าในบริบทของเมืองไทยเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไร เราจะเน้นบริการปฐมภูมิในเขตเมืองหลวง เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการให้กับพี่น้องประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยดังนั้นวันนี้ที่เราดำเนินการที่เราเรียกบริการปฐมภูมิเชิงรุกเป็นการปิดจุดอ่อนของเรา ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการรถเคลื่อนที่ในการให้บริการต่างๆ ก็เชื่อว่าระบบบริการเชิงรุกของเราเนี่ยเหมาะกับประเทศ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ประเทศต่างๆนะครับ
นอกจากนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศได้จัดพิธีเฉลิมฉลองวันหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าสากล ภายใต้หัวข้อ สุขภาพดีถ้วนหน้าถึงเวลาที่ต้องลงมือทำ มีผู้แทนจากหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงคณะทูตานุทูตเข้าร่วม เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านสาธารณสุข โดยประเทศไทยเป็นตัวอย่างของประเทศที่ให้ความสำคัญกับการจัดบริการด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครอง และเข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นค่ะ
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมที่ ประเทศสมาชิกเข้ามาร่วมกันประกาศเรื่องของวันเขาเรียกวัน Universal Health Coverage เราใช้คำว่า Health for All for Action นะครับหมายความว่าสุขภาพเป็นของทุกคนร่วมกันกระทำร่วมกันดำเนินการเราก็ได้นำเสนอภาพของงานหลักประกันสุขภาพ ซึ่งเราทำได้ค่อนข้างโดดเด่นเป็นที่ยอมรับโดยการใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถเข้าได้รักษาได้ทุกที่เพิ่มการเข้าถึงการบริการให้กับพี่น้องประชาชน มันจะเป็นวัดเรื่องของคุณภาพของเรื่องของสุขภาพดีทั่วหน้า ทุกคนมีสิทธิ์การเข้าถึงบริการได้อย่างแท้จริง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรานำเสนอให้กับทางเวทีนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ